สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ก็คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดู เสี่ยกึมเรียนนะครับ โอ้ระวังมากๆเลยครับเสี่ยกึมไหมได้ตัวเสี่ยกึมเดี๋ยวว่าเที่ยวนี่ไหม โอ้เห็ดบาปเกี้ยครับ นี่ครับ เสี่ยกึมได้ย่องเอานะครับย่องเอาดูนะครับดูเข็มใหม่50 40นะครับยังมีไปตำดากเสี่ยกึมเลยยังมีเรียนแซงเสี่ยกึมอยู่ เสี่ยกึมย่องมาครับเลยครับตอนเนี้ย นะครับ ท้ายมันก็ตรงดีอยู่นะครับท้ายตรงดีอยู่แต่ว่า ทางข้างนี่ที่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมดูทางข้างๆนะครับ เห็นปะก็จะไม่ชัดหน่อยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ฝนตกด้วยครับเห็นปะข้างซ้ายมันออกมาไหลนะ นะครับ ท้ายตรงอยู่ครับโอ้ถ้าท้ายว่าตรงนี่แห้งสีเป็นตะย่านก็นี่นะครับ ท้ายดีนะครับที่ เอาโฟล์คลิฟต์มาดันเข้านะครับ วิ่งยากครับแป้ง25 กิโลนะครับ แต่ก็ต้องวิ่งครับเพราะว่างานไม่มีมันเลือกไม่ได้นะครับ เมื่อกี้รถสมพิษก็ใส่ไปด้วยกันนะครับ เห็นอยู่แป้ง25เนี่ย พี่น้องมึงหลังรถเปิดคือว่าเต็มพิกัดเลยเต็มเลย โอ้นสมบัติทิมไอเดียนน่ะ ไอเดียนออกก็หอดโอเดียน ไปลงว่าเออมันนี่ไหม นี่ครับเห็นป่ะเสียขึ้นย่องขนาดนะครับเนี่ย แซงไม่ได้เลยครับ ผมก็บ่แซงนะพี่น้องก็สิ เรียนระวัง ให้เสียกึมไปน้ำนะครับมันเป็นตายังไง ก็สิได้แก้ไขนะครับ ตอนแรกผมว่าผมจะเอาท้ายดัน เอาท้ายรถผมดันนะครับแป้งจัมโบ้ แต่เสียขึ้นมาจะเฝ้าดันมาท่าน ลองไปบางวันถ้าถึงโคราชเป็นสภาพนี้ก็ โอเคถึงครับ แต่ถ้าจากนี้ไปโคราช ถ้ายังมันยังบ่อยู่คงที่แบบนี้ก็คือสิบ่ฮอดนะครับน่าจะได้ดึงกัน ผมว่าน้ำต้องท่วมอีกแน่ๆเลยนะครับตรงนวนคร น้ำท่วม รถติดอีกผมว่าถ้าเบิ่งรถพี่น้อง นะครับ ฝนตกอากาศดีครับท่านผู้ชม จอดนอนเล่นก่อนว่ายังไปหุ่นนี้ นะครับอากาศร้อนก็ว่าร้อนผัดวะ นอนก่อนแดดร้อน <laughs> คันฝนตกอากาศดีอะนอนก่อนโอ้จังแนวใดเนาะคนเฮาเนาะ ไปเรื่อยครับเพราะว่าเสียกึมนี่เฝ้าบ่ได้อยู่แล้วนะครับต้องคอยแล่นเล่นไป เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมดูฝั่งซ้าย นะครับเห็นปะ โอ้รถมันก็ออกฟ้าพอดีตอนนี้ไหม แซงเลยเสีย เอางับออกมาให้เขาเจ้าเข้าน้ำ สั่นไหนเฮ้ยเสียงยังวะ เสียงยังเหรอ
ปีนรถเจ้า
ว่ามันนี่ยังแตกเลย ก็ ตรงไหนที่หลุมเยอะๆก็จะ ขวาหน่อยนะครับท่านผู้ชม ก็จะเรียนขวาเนี่ยนะครับ แสงบ่มีเลยพี่น้องเลยบ่เห็นชัดปานใดนะครับ ถ้าบ่มีหลุมก็เข้าใส่อยู่ครับบ่แม่นว่าผมสิเรียนขวายาวเสมอไปนะครับ ก็ แล้วแต่สถานการณ์ครับแล้วแต่พื้นที่ครับ เพราะว่าแป้งมันเอียงนะครับมันเรียกบ่ได้เด้ ต้องเอาของให้ถึงที่หมายนะครับ ต้องเอาของให้ถึงที่ครับ ถ้าพังลงกลางทางอ่ะท่านผู้ชมคิดดูครับ ว่าสิจักบาท มูลค่า หลายบาทนะครับหลายตังค์นะครับ หลายแสนหลายล้านพุ่นละครับผมบ่จากคำดอกจักบาท ตีเอากระสอบละ 1,500 เอากระสอบละ 1,000 เอา ตีเอากระสอบละ 1,000
บ่ม่วนบ่ม่วน
ของเสียกึมนี่ 1,200 กระสอบเอา เป็นเงินจักบาท กระสอบละ 1,000 บาทอ่ะ นั่นแหละครับ ถ้าพังลงมาเถ่าแก่บ่หักเงินเฮาก็ดีอยู่แล้วพี่น้องนะครับ ยังไงก็ได้ว่าสิว่าอีกเพราะว่าเฮา บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยหยังนะครับ ต้อง เรียนต้องรักษาของรักษางานของเจ้าของหน้าที่ของเจ้าของครับ ในเมื่อเพิ่นมอบหมายให้เฮาแล้ว เฮาก็ต้องทำหน้าที่ของเจ้าของ ให้ดีที่สุดนี่ครับเปิดไฟหมาก ให้เสียกึมครับ เสียกึมรู้แล้วครับนี่ออกมา เบรกบ่ใครได้ดิพี่น้อง เบรกแน่เลยเอ้ย เบิ่งสถานการณ์รถพี่น้องเอ้ยนะครับดูพื้นที่ครับ เบรกก็ได้อยู่ดอกมันว่าบ่ได้ อันนี้ต่ำไม่ดีก็สิเบรกคือเก่าแหละ แต่ว่า เบรกกระทันหันว่าชั้นชิดนี่อันตรายครับ โอ้อากาศดีก็จะพากันจอดเลย โอ้บังพุ่นรถเขานี่มา แน่นอนจริงเต็มดากเลย โอ้ยกำลังรถข่อยเบิดว่ะนะพี่น้อง ยกคันเร่งให้เสียขึ้นบ้างหั่นล่ะ นี่นะครับ ธรรมดาเลนซ้ายนี่หลุมหลายครับในช่วงนะ กำลังจะเข้าบ้านวัดนะครับตอนนี้นะครับกำลังจะถึงแยกบ้านวัดครับ ก็ผมก็เริ่มถ่ายตั้งแต่นนตาเถียนเนาะ ช่วงออกจากไฟแดงนนตาเถียนมาก็เริ่ม อัพให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นะครับ เอาไปถึง แยกไฟแดงบ้านวัดนะครับผมจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ อาจจะยาวหน่อยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ช่วงนี้บืนม้อซ้ำครับ ช่วงนี้บืนม้อซ้ำ คันเร่งความเร็วก็ติดตก แต่ผมเข้าซ้าย ก็เลี้ยวบ่เห็นซ้ำนี้คันบ่ยกไฟให้กันนะ แต่ว่าปาดหน้าได้บ่ให้ข่อยบ่เห็น กระจกมันมัว ถือฝนแล้ว เนี่ยตรงกลางๆรถเห็นป่ะ ซ่องมึงดูกัน เห็นป่ะกลางๆมันสวดออก ท้ายมันตรงดีอยู่แล้ว ท้ายมันก็ใช้ได้อยู่ครับ แต่ว่า กลางๆนี่ที่กับหนาๆ ท้ายดันเอาไว้เนาะ เปิดไฟดีกว่า เปิดไฟแล้วครับท่านผู้ชม มันมืดครับ เปิดแฟลชเป็นไงไหนดูดิ
บ่ได้
เปิดแฟลชนะครับตอนนี้เปิดแฟลช ช่วงนี้เขาทำถนนใหม่ครับก็วิ่งได้อยู่ครับ แต่เลย ขึ้นมอบ้านบัวในหนองบัวไปนี่ นี่จะหลุมนี่เล่นใช่ นี่ครับก็โอ้ มันเศร้าเนี่ยว่าสิลงไปท้ายรถไอ้คันนั้นเดี๋ยวรถเติมน้ำมันใช่ไหม อันเฝ้าน้ำเสียขึ้นบดเรียกว่าอะไรท้ายครับ รถแกง่วงงามครับเว้ยสีเหลือบ สีแบบ ขี่กระป๋อมการถขี่กระป๋อม ยางไปก้าวหนึ่งกับเปลี่ยนสีไปพ่อโอ้ย แน่นอนแน่นอนเดี๋ยวต้องมีโอกาสได้ถ่าย เพราะว่าเพิ่นอยู่แถวบ้านผมเพิ่นแล่นแถวบ้านผมนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน เป็น หน้า กีก้านะครับ อีซูซุนี่แหละครับแต่แต่งเป็นหน้ากีก้า สี ม่วงกับบ่ม่วงเขียวกับบ่เขียว นั่นแหละสีเหลี่ยมเดี๋ยวเขาเอิ้น สีลุงสีเขียวปลอมกา นี่ครับนี่บ้านหนองบัว นะครับ คนที่หัดรถให้ผมก็ อยู่บ้านนี้แหละครับ เดี๋ยวนี้แกไปขับรถอยู่กับพี่ชายผมรถแม่ป้านะครับ กับอีกคนหนึ่งกับเตี้ยวัดนะครับ เป็นผู้หัดให้ ถือให้ว่าสัน เนี่ยครับจากตรงนี้ไปนะครับจะเป็นหลุมหมดเนี่ยทางซ้ายพี่น้องเลยเสียกึมต้องออกขวาดินี่ ออกขวาก็ออกว่าได้มันเหลียวว่าใครเห็นนี่แหละ รถข้างขวามันก็มา เอาเราเข้าไปซ้ายก็ได้ เดี๋ยวไปแก้ไขอยู่โคราชถ้ามันเอียงยังไง เดี๋ยวจะตามติดเกาะติดสถานการณ์ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆนะครับ
เราจะไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำเลย จะม่วงแล้ว
บ่าย 3 ครึ่งแล้ว
เดี๋ยวไปพากันไปจอดอยู่หลังตาสั่งก็ได้ บ่าย 3:30 4 โมงอาบ4 โมงก็ได้ที ไปซื้อถังใส่รถอยู่ยานน้ำหนักมันบ่ได้แต่อันนี้บ่หนักปานไหนนะ เอาใส่มา30 ตันนึงแล้วนี่แม่ ถ้าเรียนยากบ่ครับพี่น้อง30 ตัน เฉพาะของนะครับ30 ตันมันไปอยู่หลังเกินไปครับ มันไปอยู่หลังหลายคนนะครับ ถ้าใส่แบบเต็มน้ำหนักมันนี่ เรียนง่ายนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น แยกบ้านวัดอยู่ตรงหน้านะครับท่านผู้ชมเลี้ยวซ้ายก็จะไป ทางพยัคฆ์อุบลไปพุ่นแหละพี่น้องนะครับปะท้าย โนนแดงปะท้ายนะครับ แล้วก็นี่ยังอีก บ้านใหม่ชัยพฤกษ์เอ้ยบ้านใหม่ชัยพจน์เอ้ยถือแล้ว <laughs> ไปพดพัตปัด <laughs> นะครับ ก็อย่าเป็นบ้านใหม่แล้วก็นั่นเห็นบ่เสียคือบอกขวาไอ้หลีเห็นบ่มันวิ่งไม่ได้ครับสังเกตเบิ่งแต่รถเนาะก็ยังสั้นเนาะ ไปไหนล่ะฮอดใส่แล้ว ไอ้
บ้านใหม่
บ้านใหม่ชัยพจน์ นะครับเป็น แล้วก็พุทธไทยสงฆ์วะไปอีกพุทธไทยสงฆ์เป็นพยัคฆ์ไปงั้นแหละครับ พยัคฆ์เลี้ยวซ้ายก็เขาร้อยวาปีร้อยเอ็ดแหละครับ ตรงไปก็สิเป็น ไอ้เกษตรวิสัยตรงที่ผมไปลงพูน เกษตรสุวรรณยโสไปพูดละพี่น้องนะครับ แต่ว่าเราจะตรงไปนะครับท่านผู้ชมโอ้น่ะรถเพิ่นน่ะ เป็นไหนครับรถพ่วง นี่แหละกันผมเลยมาอยู่บ้านผมมาหาขับรถอยู่บ้านเนี่ยขับรถร้านมัน นะครับรถพ่วงดำนี่ เดี๋ยวเราไปดูกัน ติดตามกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะได้รู้ว่า ผมเฮ็ดได้ซ้ำใดเอาง่ายๆรถนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน ว่าผมสิเฮ็ดได้ หลายซ้ำใดเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไงวะเดี๋ยวมาดูกันครับ อาชีพรถบรรทุกนะครับ นี่ครับตอนนี้ถึงแยกบ้านวัดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมออกขวาถ่ายเสียขึ้นมา ออกขวาเสียขึ้นมา ออกขวาบ่ได้อีกก็เจ้าติดไฟแดง ต้อง เดี๋ยวออกขวาให้เสียขึ้นนะครับเดี๋ยว ให้เบิ้งนะครับ เดี๋ยวมันเดี๋ยว แล้วสิออก ขวามา ออกบ่ออก มันต้องออกนะครับตรงนี้นี่ ลุมหลายเลย ออกมาไหมเสีย เปิดไฟหมากให้ครับ อ๋ออยู่หันละท่านนะ ไอ้เบิ้งอยู่เลยทำไงเนี่ยถ้าเรียนรถเป้าอยู่ตกบ่อเว้ย เฮ้ย วานสิบ่ออกอ่ะ นี่ครับหมดแล้วครับ ก็ เลี้ยวไปทางอันนี้ก็จะไปอำเภอคงนะครับท่านผู้ชม เอาซ้ายก่อนครับหมดหลุมแล้วครับพี่น้อง หมดหลุมแล้วครับเข้ามาเสีย พอเขาอ่ะ ไปเลยเลยพวก นี่ครับพอดีนะครับได้ดูฝั่งซ้ายด้วยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับมันอยู่ออกซ้ายเห็นไหมครับท่านผู้ชม ออกซ้ายนะครับนั่นน่ะนั่นเห็นว่าเข้ามาแล้วไปเรื่อยๆครับเสียไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับ นี่ครับ ออกซ้ายนะครับแป้งออกซ้ายนะครับท่านผู้ชม ก็จะวิ่งยากหน่อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้าผมพูดอะไรไม่ดีหรือว่าพูดไม่สุภาพตรงไหนก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ